ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้
อืม
เอ้าก็เลยว่าเจ้าเอามาให้ข่อยเฮ็ดหยังมันคือคือมีแต่เงินขึ้นสนิมมาซั่น
เออ
เอ้าบ่ฮู้จักของเก่าที่ซั่นว่า
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของ ผู้เฒ่าพารวยครับ เอฟ ซี ครับผม ตามแนวทางของอ้ายสิทธิ์คนนอนนาครับ เอฟ ซี ครับผม อ้ายสิทธิ์คนนอนนานะครับเนาะ เอฟ ซี ผมเข้า สองตัวนะครับเด้อ ให้มาเก้าศูนย์ห้า นะครับเนาะเข้าศูนย์เก้าครับ เอฟ ซี ผมตัดสองตัวออกมีศูนย์เก้า เก้าศูนย์เข้าศูนย์เก้าครับ เอฟ ซี ครับผม อันนี้คืออ้ายสิทธิ์คนนอนนานะครับ งวดที่ผ่านมาเลยครับเด้อ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะ ตามต่องวดนี้ครับ เอฟ ซี ครับผมอ้ายสิทธิ์คนนอนนาเนาะครับเนาะก่อนที่จะไปชมคลิป ของอ้ายสิทธิ์กับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม มักกะจัดขัดกะพานขั้นมักขั้นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ ว่าอ้ายสิทธิ์เพิ่นสิ ได้ต่องวดหรือยังฝันหรือยังครับ เอฟ ซี ครับผมหลังจากปีใหม่มาเนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้ของขวัญปีใหม่ เข้าศูนย์เก้าครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อขอย้ำนะครับเนาะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผมนะเอาไปฟังอ้ายสิทธิ์เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ อ้าวหวัดดีครับอ้ายสิทธิ์
ครับผม
อ่าเป็นยังไงอยู่ทางพุ่นอากาศ หนาวเย็นดีบ่
โอ้ต้องห่วง
<laughs>
<laughs>
คักขนาดเนาะ
ครับ
อ้าวยินดีนำเด้อเลขเขาอยู่เนาะ
ครับ
ให้มาเก้าศูนย์ห้าไปเขาสองตัวศูนย์เก้า
ครับ ครับ
ก็ยินดีนำอ้ายสิทธิ์นะครับ เอฟ ซี ครับผมผู้ใด ที่ติดตามคลิปของอ้ายสิทธิ์คนนอนนานะครับ เอฟ ซี ครับผมอย่าลืมนะครับเด้อเลขเพิ่นเข้าคือฮอดคือถึงเพิ่นเด้อครับ เอฟ ซี ครับผมนะครับเนาะ เอามาถามต่องวดนี้ว่าฝันเลยยัง
เอามือวันผมไปนอนอยู่ในโคกอยู่ศาลผมไปใช้อ้อยบนบ่ได้ใช้
เอออยู่อยู่ศาลมอง
หมู่ก็เลยว่า
มองนาศาลมองเก้าบ่
บ่ครับอยู่ในป่าครับ
โอ้มีในป่ามีศาลอีกบ่
ครับมันเป็นป่าช้าแม่นพ่อไว้
โอ้
หมู่ไปนอนอยู่หม้อง
อยู่ศาลศาล
หม้องหนึ่งมันบ่
เออ
หมู่ไปนอนอีกหม้องหนึ่งผมก็เลยว่าบ่ไปนำสูดอกกูนอนนี่ดอกว่าซั่น
เออ
ผมก็เลยหัวเสียบเข้าอัน ชื่อมันเป็นคือจั่งศาลพระภูมิศาลอิหยังนี่ล่ะ
เออ
เป็นบัดนี้ผมก็เลยฝัน
โอ้
ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเงินมาให้
อืม
เอ้าก็เลยว่าเจ้าเอามาให้ข่อยเฮ็ดหยังว่าคือมีแต่เงินขึ้นสนิมมาซั่น
เออ
เอาบ่ฮู้จักของเก่าที่ซั่นว่า
โอ้
นับเบิ่งนับเบิ่งว่าซั่นผมผมก็เลยเบิ่งเอาแบงค์พันก็มีซั่นว่า
เออ
มัน สองพัน สองพันสิบแปด บาท ผมนับเบิ่ง
สองพันสิบแปดบาท
ครับ
อืม สองพันสิบแปดบาท เอาเขียนลงไปสี่ตัวเลยสิเนาะ สอง
บัดนี้
ศูนย์หนึ่งแปดบ่
ครับ
อืม
ผมว่าสิบ่เอาเพิ่นก็เลยเอายัดใส่มือให้ซั่นไปนับเอารถซั่นว่า
อ๋อ เออ ที่แรกว่าสิบ่เอา
ครับ
ยัดใส่มือให้เลยเอาซ้ำ
ครับเลยเพิ่นก็เลยว่าเอาไปใส่ถุงเสียไว้แล้วก็นับเด้อว่าซั่น
เออ
วันนี้ผมก็เลยนับเบิ่งมันมีอัน สองพันสิบแปด บาทโอ้คือเปลี่ยนซี่วะ
โอ้ เออ
ผมก็กำไว้ผมลุกขึ้นมาเอ้า ว่ามันกูได้กำเงินอยู่บ่แม่นที่วะได้แท้ฝัน
เออ เออ มือยังกำจะรออยู่บ่
ครับ
<laughs>
<laughs>
โอ้ ตัดสองตัวมีอย่างแน่ละบัดมีสองหนึ่งแปดกับศูนย์หนึ่งแปดท่านตัวนี้
ครับ
ตัดสามตัวไว้แต่ว่าตัดสองตัวไว้ก็มีศูนย์กับหนึ่งแปดเท่านั้นมีสองศูนย์กับหนึ่งแปด เอาลองตัดสามตัวไว้จักชุดเนาะ
ครับ
สองหนึ่งแปด กับ ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ตัดสองตัวก็มีสองศูนย์กับหนึ่งแปดทนตัวเนาะ
ครับ
นี่มีอย่าง สองศูนย์ หนึ่งแปด เพราะว่ามันมีสี่ตัวเด้
ครับ
ดักตัวใดสีมาแท้นะฝันคักเลยเป็นวะ
ครับ
โอ้
เมื่อผมออกไปเมื่อวานนี่ผมออกไป ว่ามัน ตีหนึ่งบอกผมออกไปฮอดให้
เออ
เขาก็เลยว่ามานอนเดินพี่บ่ยันที่ไปนอนอยู่ในโคกว่าซั่นว่าผู้เดียวว่าซั่น
เออ
ผมก็เลยนอนนี่ดอกสรุป บ่ยันดอกผมก็เลยว่า
เออ
ผมก็เลยจอดรถสูบใส่หน้าศาลแล้วบ่งั้นทางเขาประชา
โอ้
ผมก็ใส่หม้องนั้นเลยดอก
ฝันเสยเลย
ครับ
ปาดทั่ว มักไปนอนน้ำมังสันอะมักมักฝันดีคือดีเนาะเป็นผู้เฒ่ามันบ่เอาเงินมาให้คือจังไหน
ครับ ผู้เฒ่ากะจีบ่เฒ่าปานใดเข้าไป
อืม
กะสิฟังอายุกะสิวัง ห้า ห้าสิบหกสิบนี่ล่ะ
โอ
เพิ่นเอาเงินมาใส่มือให้เพิ่นใส่สินมาไหม
้ เอ้า
ใส่
ผู้เฒ่าผู้หญิงติ
ครับ ผู้ผู้เฒ่าผู้หญิง
อืม เงินเงิน
มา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 ว่าซั่นบัดนี้ก็เลยเอิ้นผมมามาซั่นขึ้นมาเทิงเฮียนซั่น ผมก็เลยขึ้นไปมันเปลี่ยนบ้านใหม่หลังเก่าๆแหม
เออ
เพิ่นก็เลยว่าอยากกินหยังก็หากินรถว่าซั่น
โอ้ ได้หากินบ่ล่ะ
ก็เลยอั่นซักผ้าได้บ่นี่ซักแม่ซั่นผมก็เลยเอาผ้าไปซักเฮียนเพิ่นซั่น
เออ
ซักแล้วตากไว้ดีแล้วมันสิเสียเพิ่นก็เลยวาจั่งซี้
เออ
ผมก็เลยว่าบ่ยากดอกเกี่ยวไปตากในรถเอาดอกผมก็เลยวาจั่งซี้
เออ โอ้ ซักผ้าได้ว่าไปซักฮอดผ้าทั้งเฮือนผีอีกต่างหาก
<laughs>
<laughs> ขึ้นไปหาไปบ้านผียังไปซักผ้าที่เฮือนผีอีก โอ
ครับ
้ เอาเงินมาให้นับเบื้องแล้วได้สองพันสิบแปดบาทวะดิ
ครับ
อืมจักตัวใดสิบังตัวใดแล้วบาทนี่เนาะนะว่าเขาก็ลงไว้ครบเบิดบ่มีตัวใดบังไปได้ดอกปะนี่
ครับ
สองศูนย์ก็ลงไว้หนึ่งแปดก็ลงไว้สองหนึ่งแปดศูนย์หนึ่งแปด ลงไว้ให้ครบเบิด ต่องวดไปเลย อ่าตัวเกือบ เห็นว่า มือมือว่านนี่บ่ฝันนี่
ครับ
โอ้ได้จังหวะพอดีเลยเนาะอืม เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไอ้สิเจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่ในโรงงานครับ
โอ้บ่ทันได้กลับบ้านเลยบ่ปีใหม่ก็ได้
ปีใหม่ผมกลับไปจักมื้อบ่สี่มื้อหรือห้ามื้อ
โอ้โรงงานเพิ่นหยุดนะ
ครับ
โอ้ก็ได้ได้มีโอกาสได้กลับบ้าน อืม
ครับ
เห็นว่าก็ดีแล้วนึงแต่ว่ากลับมากลับมาแล้วก็ บ่ทันได้ใส่อ้อยบ่คือจังได
ผมเรียนไว้สี่เขียวแล้วจากปีใหม่มัน
โอ้ ได้สี่เที่ยวแล้ว
ครับ
ว้าตัว ขยันขันแข็ง นะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมเพิ่นไปเฮ็ดงานขับรถอ้อยอยู่อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิแม่นบ่หึ
ครับ
อืมขึ้นภูภูเขียวจังหวัดชัยภูมิอืมครับเนาะ โอ้ จากภูผาม่านไปก็บ่ไกลปานใดเด้อล่ะเนาะ อืม แต่ว่าเจ้าพุ่นก็หนาวอยู่บ่
ครับ
อืม
มันหนาวมันเย็นได้ยังมื้อเช้า
เออ
สวยมากก็ฮ้อน
โอ้คือเก่าหั่นละ <laughs> หนาวหนาวแต่ยังมื้อเช้าก็ยังมื้อแลง เออ
ครับ
ยังมื้อแลงบ่หนาวซ้ำ
โอ้ยังมาเลี้ยงสะบั้นเหลืออยู่นี่
เต้
ครับ
โอ้แต่แถวพุ่นมันอยู่ไกลภูเนาะ อืม
หมู่ผมหมู่ผมอาบน้ำแต่บ่ายสามเลย
โอ้
<laughs> เลิกมาอาบบ่ได้
เอาไอ้สิทธิ์เพิ่นกับฝันต่องวดเด้อครับเด้องวดที่ผ่านมาของเพิ่นกับเข้าอ่าศูนย์เก้านะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมอย่าลืมคิดฮอดคิดถึงอ่าติดตามไอ้สิทธิ์ไว้ครับงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะไอ้สิทธิ์เนาะ
ครับ
อ่างวดที่แรกกับเขาเขาตัวไหนละงวดที่แรกเหรอ จำบ่ได้ไหม
ไอ้สอง สองหนึ่ง
สองหนึ่งเนาะอืม
ครับ
เอ่องวดที่สองกับศูนย์เก้าวันนี้
ครับ
เออ เขาบนแต่งวดสองหนึ่งเขาล่างบ่
ครับ
อ่างวด
อันยังว่ามันเนี่ยผมบ่ได้ซื้อผมว่าบ่มัก บ่ได้แท้มันไปออกอยู่ท้ายมอเตอร์ไซค์คันบิ๊กไบค์คันผมขี่ไหมสองหนึ่งไหมโอ้
โอ้เออ อืม
ผมขี่รถไปบ้านเขาเจ้าก็ยังว่ามึงถือหลายปานใดท่าน
เออ
ถือยังท่านบ่ได้ซื้อหรอก
<laughs> ข้าแต่เหตุงานหน่อยดิ
ครับ
เออ แต่ว่างวดงวดมึงหันกับว่าได้ซื้อติ
บ่ครับ
เออ
เพราะว่าผมอยู่ในป่าไว้มันบ่จักสิไปซื้อไสเนาะ
อ่า โอ้ยแม่นอีเดียนน่ะ
ออกมาก็เข้าโรงงานโลด
เออบ่มีคนไปขายลอตเตอรี่ให้คือว่านั่นล่ะ บ่คืออั่นเฮาผ่านในเมืองในจักหน่อยก็ลงอ้อยก็บ่มีคนไปขายบ่ฮึลอตเตอรี่ก็ได้ อืม
มัน เขาบ่ค่อยให้เขามาขายดอกครับพ่อไว้
โอ้อืม ก็มันมัน
นอกจากเขาสิลอยจอดเอา
เออเราจอดซื้อข้างนอกเอาวะติ
ครับ
อืม
แต่ว่าจอดก็จอดยากอีกมันก็ จี พี เอส มันก็ไปฮอดมันก็ถามเราว่าจอดเฮ็ดหยัง
<laughs> เอาครับ เอฟ ซี ครับผมอันนี้คือ เลขต่องวดของอ้ายสิทธิ์คนนอนนาครับ เอฟ ซี ครับผม ฝันแล้วครับอืม ภูมิผีส่วนหลายมิตรไม่งาบอกมาบอกผู้ยิ่งดิ
ครับส่วนหลายสิมีแต่ผู้หญิงมาบอก
โอ้หมานนี่ไปอยู่ไสกับหมานแต่ผู้ยิ่งเนาะ ผีผู้ยิ่งนี่ไปหาอยู่ทุกหม่องโลด
<laughs>
อืม
แต่ว่าแต่ว่าคันผู้ชายมานี่สิหันหลังใส่ผม
โอ้ ทุกครั้งเลยแม่นบ่
ครับ
อืม ผีผู้ชายมาสิหันหลังให้แต่ว่าผีผู้หญิงมานี่ส่วนหลายสิมาเว้ามาจ่านำ นะครับเนาะอ้าวงวดนี้ได้มาสี่ตัวครับพี่สีครับผมสองศูนย์หนึ่งแปด ตัดสามตัวมีอยู่สองหางคือสองหนึ่งแปดกับศูนย์หนึ่งแปด อ่าตัดสองตัวมีสองหางครับสองศูนย์กับหนึ่งแปด นะครับพี่สีครับแต่ว่าเขาก็ไปหมุนเอาอยู่หันก็ได้เพราะว่าคันบ่เป็นหนึ่งแปดก็เป็นสองแปดจังสันครับพี่ซีครับจะลืมเลยครับเด้อพี่ซีครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณไอซิดได้หลายครับผมสวัสดีครับ
ครับผม